คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ เข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบลาวพัฒนา แล้วก็ข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยแอดก็ได้อยู่ที่0นะครับ เม็ดเดียวนะครับมา 03นะครับลาวพัฒนาก็ได้อยู่ที่6นะครับก็มา 36นะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีออกพร้อมกันนะครับในวันจันทร์นะครับของเดือนกรกฎาคมก็เริ่มเดือนกรกฎาได้อย่างสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย แล้วก็ลาวพัฒนา นะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจนะครับ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับผมพี่น้อง สุดปังอลังการงานสร้างนะครับ12งวดนะครับผมเข้า11นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่สุดเลยนะครับ สำหรับเดือนกรกฎานะครับหรือว่าเดือน7นะครับเดินทางมาถึงครั้งที่1ครั้งนะครับก็ไม่ทำ FC พี่น้องเสียใจเลยนะครับแอดคิมได้อยู่ที่6เม็ดเดียวนะครับตัวรองก็คือ4ก็มา24นะครับสำหรับ6เม็ดเดียวก็มา63นะครับผม FC พี่น้องก็สอบไทยก็ให้อยู่ที่0เม็ดเดียวนะครับก็มา03นะครับในบ้านของแอดจะได้นะครับสำหรับข้อสอบไทยเจาะให้เข้าด้วย03ข้อสอบออกอยู่ที่249036นะครับบางที่24เกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็49บางที่90นะครับสำหรับ036ทั่วสารทิศนะครับบนด้วยกันนะครับวันนี้เม็ดเดียว6ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดี นะครับคอมเมนต์เข้ามาจากชมสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับ แอดก็จะตามไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนําโชคโปรเลยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับเป็นตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ในข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคำนวณในวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับเม็ดเดียวแอดจับได้อยู่ที่0นะครับพี่น้องเลขนอกตารางนะครับมา03สูตรผสมนะครับใครที่อยู่ในบ้านจะได้03นะครับสำหรับลาวพัฒนา6เม็ดเดียวนะครับ6กับ4นะครับ2ตัวเด่นนะครับสำหรับเม็ดเดียวคือ6ก็มา63นะครับใครที่อยู่ในบ้านก็ได้เห็นเหมือนกันนะครับก็ถือว่าผ่าน09ก็มานะครับถ้าจับดิบ24ก็มา24แอดคิมจอยเข้าอยู่นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับต่อไปก็จะเป็นวันพฤหัสนะครับก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9 1กับ0ก็คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับเลข1กับเลข0นะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดตัวไหนก็จะเอามาเป็นตัวเด่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดจะใช้สูตรมังกรทองนะครับผมมีพี่น้องประมาณ5ตัวสูตรจากทางช่อง1ตัวรวมกันเป็น6ตัวนะครับเป็นเลขผสมจากทางช่องที่บวกได้มากที่สุดนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็จะมี0นะครับ4 2นะครับ6 5แล้วก็9นะครับสำหรับชุดวินจดไว้แคปไว้นะครับสูตรที่บวกออกมาได้ประมาณนี้นะครับตัวเด่น คัดพิเศษนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆชอบก็ตามสายวิ่งสายรูดนะครับเน้น รูดนะครับอยู่ที่9นะครับสำหรับ9เอสจะเจาะไม่เยอะนะครับเน้น เจาะนะครับจะเจาะให้ประมาณ3คู่นะครับจะมี09 91 69นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น9นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดมันน้อยคู่นะครับจะเป็น09 91 92 94 96 95 98ที่คัดออกไปก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับผมมีซีพี่น้องที่เคารพรัก นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับผมมีซีพี่น้องก็จะวาง91แล้วก็96นะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ9นะครับแอดคิมจะรองให้นะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับจะรองให้อยู่ที่2นะครับบางทีก็มาพระรองนะครับอย่าลืมตัวรอง อันนี้คือรองนะครับก็จะมี02 25แล้วก็92นะครับอันนี้คือรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบ9หรือพี่น้องจะเป็น0 2 2 4 2 5 2 6 2 9ก็ได้นะครับ ถ้าว่าตัวที่แอดคัดมามันน้อยคู่นะครับเลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดจะลองให้ประมาณ3 2คู่นะครับผม บางทีก็มาทั้ง3เลยนะครับบางทีก็มา2ตัว บางทีก็มา1ตัวนะครับสำหรับหลุดเลยนี่ยากอยู่นะครับสูตรจากทางช่อง นะครับที่จะหลุดลุ่ยนะครับที่จะไม่มาเลยนี่ยาก26แล้วก็42นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวรองนะครับ สำหรับเจาะนะครับจะเจาะให้ประมาณ25นะครับแล้วก็292 26 42นะครับประมาณนี้บางท่านก็บอกว่าแอดทำไมเม็ดเดียวแอดมันตั้ง9คู่นู่นน่ะ <laughs> เม็ดเดียวนะครับเน้นๆก็คือ9นะครับผมมีสีพี่น้อง9ตัวเดียวโคโลเลย นะครับเน้น9นะครับถ้า9มันเยอะนะครับก็ตัดออกเอาครึ่งหนึ่งก็พอไม่ต้องเอาเยอะนะครับเอา9ครึ่งเดียวไม่ต้องมาเอา90 91 92ไม่ต้องเอา9ครึ่งหนึ่งนิดๆก็ได้ถ้าว่ามันเยอะเนาะอันนี้คือรองนะครับก็เขียนไว้ให้อยู่นะครับพี่น้องบางท่านก็กลัวรองคอมเมนต์มาลองให้ด้วยแอดนะครับเพื่อความชัวร์บางท่านก็กลัวพลาดเนาะใครที่ชื่นชอบวัดใจเม็ดเดียวก็คือ9นะครับไม่งงเนาะนะครับแอดคิมก็อธิบายให้อย่างจะแจ้งแดงแจ๋บางท่านเม็ดเดียวอะไรตั้ง9ตัวนะครับบางท่านไม่ฟังนะก็ฟังดีๆเม็ดเดียวคือ9ถ้า9มากก็ครึ่งเดียวพอนะครับไม่ต้องเอาเยอะเอา9ครึ่งเดียว90ก็ไม่ต้องมาเอา91ก็ไม่ต้องเอา9ครึ่งเดียวเศษๆของ9นะมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับสำหรับนะครับผม FC ไม่รักที่ไม่ชื่นชอบตัวแอดเจาะไว้จับในตารางเลยมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับชุดเจาะ4ตัวนะครับจะวางอยู่ที่นะครับ9164เป็นเลขผสมนะครับ1493นะครับเลขผสม1959นะครับสำหรับ6ตัวนะครับจะเป็น1 9 1 2 6 9นะครับอันนี้คือ6ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับจะมี99นะครับ22 66นะครับกันให้3คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางข้อสอบลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆงวดที่แล้วก็เม็ดเดียว6นะครับก็มา63รัฐบาลไทยเม็ดเดียว0ก็มา003ถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิม นำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับด้วยนะครับสำหรับ FC เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปนะครับที่แอดคิวนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับหรือว่าชอบแบบเลขวิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ